อีกหน่อยเหรอ อีกหน่อย อีกหน่อยนี่ต้อง อีกหน่อยนี่อาจจะต้องตะโกนแล้ว <laughs> นะฮะแป๊บนึงนะ โอเค น่าจะได้ประมาณนี้ อาจจะต้องใช้เสียงดังขึ้นหน่อย ยังไงก็ ขออภัยนะฮะ ถ้าเสียงมันอาจจะเบาไปนิดนึง โอเค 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 ตอนนี้กำลังเริ่ม ดูว่าใครเป็นผู้เริ่มก่อนแล้วนะฮะ ทางฝั่งของคุณเต้ได้เริ่มก่อนนะครับ ขอโทษ คุณฝั่งของคุณปูนเลยได้เริ่มก่อนนะฮะ เป็นเล็กแล็กหน้าหลอดนะครับ ทำการ Evo Ludomon และเปิด Black Memory Boost นะฮะ หยิบ ลูโดมอนอีกตัวหนึ่งขึ้นมือไปแล้วนะฮะ สวัสดี Digimon Chronicle ด้วยนะครับ สวัสดีพี่ปิงนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ เรามา ดูการแข่งขันกันดีกว่านะครับ รอบ top 8 แล้ว นะฮะ ทางฝั่งคุณเต้ลงคูบอยนะครับ แต่เปิดไม่เจอใครเลย นะฮะ จากนั้น Evo Agumon เป็นวิกรามอนนะครับ ในโซนขัด และส่งกลับไปที่2 Memory ให้เทิร์นคุณปูนนะฮะ Evo เป็นสไปเกอร์มอนครับ แล้วก็เป็น ดูรามอนนะฮะ เล่นกันเร็วมาก พากไม่ทัน <laughs> คุณเต้ได้เล่นที่3 เมมนะครับ อีโวเป็นเมทัลเกรมอนนะฮะ ยังไม่มีใครส่งออกมา ใน Battle Area เลยนะฮะ เล่นกันแบบ safe สุดๆ ครับ ทางฝั่งคุณเต้คาดว่านะฮะ น่าจะเป็น deck เมทัล วอลเกรมอนสินะครับวอลเกรมอน X Antibody นะฮะ ดูจากทรงที่โตขึ้นมาแล้วก็ Tamer ในสนามแล้วนะฮะลงไทจิมานะครับ ส่งไปที่4 เมมให้คุณปูน มาแล้วนะฮะ ดูรามอนขึ้น Battle Area แล้ว แปลงร่างเป็นดูรันดามอนนะฮะ สวัสดีคุณเซนเซด้วยนะครับ แล้วดูรันดามอนโจมตี Security ฮะ เปิด top deck 3ใบ เรียกไม่ได้นะครับ ความสามารถของดูรันดามอนไม่ทำงานนะฮะ 11,001 Security แล้วก็ระเบิด back ระเบิด Memory Boost นะฮะ ลงลูโดมอนเปิด top deck เรียกไม่ได้เหมือนกัน เศร้ามากนะฮะ จังหวะนี้ แล้วก็ลงดูดามอนอีกหนึ่งตัวนะครับ เปิด5ใบ โอ้โห เรียกว่า ค่อนข้างลำบากเลยนะฮะ ถ้าเปิดได้แบบนี้ ครับ อ่ะ ส่งไป3เมมให้ทางทีมคุณเต้นะครับ ส่งไปทางเกรมอนขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วก็แปลงร่างเป็น แอททาลอสนะครับ ระเบิดลูเดมอนทิ้ง แล้วก็แปลงร่างเป็นเมทัลเกรมอน X นะฮะ แท็บคูบอยบวก1เมม แล้วก็จั่วเพิ่มอีก1ใบ นะครับ พลังบวก 3,000 Security Attack บวกอีก1นะฮะ ยังไงดี ยังไงดีสิ จังหวะนี้ เรากำลังจะเห็นวันพันแมนมาหรือไม่ <laughs> จังหวะนี้กำลังคิดนะครับ พลาดนี่เหนื่อย ใส่ X Antibody เข้าไปที่ Metal Greymon X นะฮะ ยังไงต่อครับ สั่งโจมตีเลย เปลี่ยนใจแล้ว มีการเปลี่ยนใจเกิดขึ้น <laughs> นะ เรียกว่าคิดหนัก มากนะฮะ เพราะว่าถ้าล้มไปนี่น่าจะพลิกกลับมายากแล้วนะฮะสำหรับเด็กวอลเกรมอนตอนนี้ เสี่ยงแล้วนะฮะ สั่งโจมตีแล้วแปลงร่างเป็นวอลเกมอน X จากผลของ X Antibody นะฮะ พลังทั้งหมด 15,000 นะฮะ 1 2 3 Security นะฮะ โจมตีใส่ดูรันดามอนนะฮะ เพราะว่ามีความสามารถ piercing อยู่จากไส้เมทัลเกรมอนนะครับ เรียบร้อย เปิดมาใบแรกเจอแลกหน้าหลอดนะฮะ ล้มคู่แตกเลยเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ตามความสามารถนะฮะ ได้บวกกลับมา1 memory จากการทำให้ security ฝั่งตรงข้ามลดลงนะฮะ อันนี้เรียกว่าลำบากแล้วสำหรับ deck วอลเกมอนนะครับ เพราะว่าตึกถล่มไปแล้ว1หลัง นะฮะ ลองมาดูว่าใครจะ โตขึ้นมาก่อนกัน เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งของทางคุณปูนเองก็ตึกถล่มเหมือนกันนะฮะ โดนวอลเกรมอนตีเข้าไป ลงอากุมอน X นะครับ หยิบ เมทัลเกรมอนขึ้นมือมาแล้วนะฮะ แล้วส่งกลับไปที่ turn คุณปูนที่2 memory นะครับ โตอย่างรวดเร็วนะฮะ โตอย่างรวดเร็วในไข่ โตอย่างรวดเร็วมากกลายเป็นดูรามอนอีกแล้วนะครับ ทางคุณเต้เล่น3ครับผม แปลงร่างอากุมอน X นะฮะกลายเป็นเกรมอน แล้วก็แปลงร่างเป็นเกรมอน X นะครับ tap ทูบอยบวก1 mem แล้วก็จั่วเพิ่มอีก1ใบนะฮะ ไหลลื่นจริงเลยเนาะ X Antibody นี่มันลื่นเหลือเกิน แปลงร่างอากุมอนอยู่ในไข่นะฮะ ตึงมากตึงมากจริงๆตึงมากแบบตึงใครพลาดก่อนนี่เรียบร้อยแตกแน่ๆนะฮะแปลงร่างเกรมอนเป็นเมทัลเกรมอนนะฮะส่งกลับไปที่1 memory นะครับ และส่งดูรามอนขึ้นมาแล้วนะฮะ แปลงร่างเป็นบลูฮิว <laughs> ไม่เคยเรียกชื่อตัวนี้ถูกบอกเลยว่าไม่เคยเรียกถูกนะฮะแปลงร่างเป็นบลูฮิวมอนนะครับเปิด top 3ใบแล้วก็เรียกไลคิวมอนเข้ามาในสนาม นะฮะ คุณเต้เล่นที่3 mem นะครับจากผลของไทจิเนาะปรับ mem ล็อก mem ไว้ที่3เมื่อเริ่ม turn นะฮะ แต่จังหวะนี้ทางฝั่งของคุณปูนมีอะไรมีบลูฮิวมอนเป็น blocker อยู่นะฮะอันนี้ตีลำบากแน่ๆนะครับด้วยพลัง 12,000 แล้วทางฝั่งคุณเต้เองไม่มีตัวบวกพลังเลยสำหรับเมทัลเกรมอนนะครับค่อนข้างลำบากเลยนะจังหวะนี้ ส่งอากุมอนขึ้นไปที่สนามนะครับ ใส่ X Antibody ให้ Metal Greymon ไปแล้วนะฮะแล้วก็แปลงร่างเป็น Metal Greymon X นะครับ tap คูบอยบวก1 mem จั่วเพิ่มอีก1ใบ ทีนี้น่าจะตีผ่านหรือเปล่านะถ้ามีวอลเกรมอนอยู่เพราะว่า Metal Greymon บวก 3,000 นะครับแล้วก็บวก1 Security ด้วย เรามาดูกันว่า move ต่อไปจะทำอะไรนะฮะสำหรับฝั่งคุณเต้ที่4 Memory นะครับ สั่งโจมตีแล้วแปลงร่างเป็น Wargreymon X นะครับ พลังโจมตี 15,000 3 Security แต่ว่า ทางฝั่งคุณปูนสั่งบล็อกนะครับแต่ก็ยัง piercing อยู่ดีนะฮะเพราะมี Metal Greymon อยู่ในไส้นะครับ จังหวะนี้ ชนแลกนั่งหลอดอีกแล้วนะครับโอ้โหดวงแข็งจริงๆ นะฮะ แต่ว่ายังเป็นการเช็คใบสุดท้ายนะครับที่เจอแลกนาลอดเข้าไป นะฮะ คุณเต้ได้กลับมาที่3 Secure ไอ้3 Memory นะครับเพราะตีเข้าไป3 Security นะฮะ ทางฝั่งคุณปุ้นเรียกได้ว่าน่าจะลำบากแล้วนะฮะ เพราะว่าเหลือ1 Security เท่านั้นนะครับ แปลงร่างอากูมอนเป็นอากูมอน X นะครับ โอ้โห อากูมอนวอลเกรมอน X เรียกว่าชนต่อแตกไป2ตัวแล้วนะฮะ น่าเศร้ามากน่าเศร้ามากสำหรับวอลเกรมอนนะครับ แปลงร่างอากูมอน X นะครับ เป็นเกรมอนนะฮะ แล้วแปลงเป็นเกรมอน X อีก จั่วเข้าไป จั่วเข้าไป ยังไงต่อฮะ ยังไงต่อ ตึกถล่มไป2หลัง แล้วก็แปลงร่างเกรมอน X เป็นเมทัลเกรมอนนะครับ ส่งกลับไปที่คุณปูนที่2 Memory นะครับ ฟักไข่แล้วโวลูโดมอนจั่ว1ใบนะฮะ แปลงร่างเป็นบลูฮิวมอนอีกแล้วนะครับ ตัวที่2 เปิด3ใบ ได้ เรียกสไปเกอร์มอนเข้ามานะครับ แล้วก็ยัดไส้เลย แล้วก็ผ่านเลย นะครับ แต่จังหวะนี้น่าจะลำบากนะฮะ เพราะว่าไอตัวบลูฮิวมอนเนี่ยไม่มี blocker นะฮะ แล้วเหลือ1 Security กับ deck ทอเกรมอน แปลงร่างอากูมอนนะครับ แปลงร่างอากูมอน X นะครับ ยังไงต่อฮะ อาจจะมีเหตุการณ์คนหายเกิดขึ้นนะครับ ท่าทางจะมีคนหายแน่ๆเลยนะฮะ ยังไม่สามารถแปลงร่างต่อได้นะครับ แปลงร่างเป็นเกรมอนในไข่นะครับ เกรมอน X จั่วรัวๆ แปลงร่างจั่วรัวๆนะฮะ ให้เมทัลเกรมอนโจมตี Security นะครับ ด้วยพลัง 9,000 เจอ เลเวล 3 พลัง 1,000 นะฮะ เมทัลเกรมอนเลยไม่ถูกทำลายนะครับ และลงคูบอยอีกหนึ่งตัวนะครับ ทางฝั่งคุณปูนได้เล่นที่1 Memory นะครับ แต่ลำบากแล้วนะฮะ Security ไม่มีเหลือแล้วนะครับ จังหวะนี้ 12,000 โจมตีใส่เมทัลเกรมอนครับ ลงตัว แรกหน้าหลอกสีดำเลเวล4นะฮะ ที่เข้ามาแล้วสอดไส้ให้ ตัวเลเวล6ได้ reboot และมี blocker นะฮะเรียกได้ว่าสามารถยื้อชีวิตได้อีกสักพักหนึ่งนะฮะ แต่ต้องมาดูว่าอีก4 Security เนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ เข้า turn คุณเต้ที่4 mem นะครับ คิดหนักกันเลยทีเดียวนะฮะ ไม่สามารถตีปิดได้เพราะว่ามี blocker ยืน 12,000 อยู่นะฮะ จังหวะนี้ จะทำอย่างไรต่อไป ลงอากุมอนครับ เปิด3ใบ นะครับ แล้วก็หยิบวอลเกรมอนขึ้นมือ ค่อนข้างตึงทีเดียวนะฮะ และทำลายไม่ได้ด้วยนะครับสำหรับ blocker 12 คนนั้น เพราะว่ามีการยัดไส้เข้าไปแล้วกันการถูกทำลายจาก effect card นะฮะ แปลงร่างเป็นเมทัลเกรมอนแอคคาลอสอยู่ในโซนไข่ นะครับ ทางคุณปูนเล่น2 memory ครับ แปลงร่างเป็นจิกรีมอนในไข่นะฮะ จั่ว1ใบ แล้วก็ให้เลเวล6โจมตีเลย ไส้ครับระเบิดตัวไม่เกิน 3,000 ได้1ตัวนะฮะ อากูมอนถูกทำลายไป แล้วก็เช็คเจอเกรมอนนะฮะ ได้ทั้ง damage และทำลายดิจิมอนในสนามฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ แล้วก็แปลงร่างขึ้นมาเป็นไลชิวมอนที่มี blocker นะครับ ทางฝั่ง คุณปูนมี blocker 1ตัวนะฮะ กับเลเวล6 12,000 ที่นอนอยู่จึงไม่สามารถบล็อกได้นะครับ ทางคุณเต้เล่นที่3 Memory นะครับ แปลงร่างเป็นวอลเกรมอนนะฮะ ตัวบล็อก1นะครับ แล้วสั่งโจมตีเลยนะฮะสั่งโจมตีเลยทางคุณปูนก็เอาไลชิมอนบล็อกไป นะครับแล้วแปลงร่างเป็นโอเมกามอนชินเกคิจบเกมไปนะครับคุณเต้เป็นฝ่ายชนะแล้วนะครับผม ขอแสดงความยินดีกับคุณเต้ด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่ที่1นะฮะ เดี๋ยวเรารอคู่ต่อไปกันก่อนนะครับในรอบที่2ของ Top 8ของงาน First Year Anniversary ของ Digi-Circle นะครับ ที่สำคัญนะฮะขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยนะครับร้าน Magic Dojo นะครับร้าน Victory Door และ ร้าน Vigilance นะครับผม ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับ ของรางวัลที่ช่วยกันสปอนเข้ามา โอเคระหว่างนี้รอในคู่ที่2ในรอบที่2นะครับ อีกสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาพบกันครับผม